สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ในช่อง YouTube ทุกคนนะคะสำหรับใครที่ได้ไม่เจอช่องของแม่นิดนะคะพี่นิดเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการออมเงิน นานมากหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ แล้วเรารู้สึกว่ามีคนมาดูเราเยอะมากค่ะ งงเลยค่ะ เราก็เลยกลับมาทำแนวนี้บ้างนะคะ วันนี้สำหรับทุกคนที่คิดจะออมเงินให้นะคะให้ไม่เก่งแต่ก็ออมได้ค่ะ มี 5 วิธีมาแบ่งปันกับทุกคนนะคะ 1 ค่ะนะคะ ให้เก็บนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปใช้เท่าไหร่ก็ได้ให้วางเป้าไว้เลยนะคะ วันละเท่าไหร่นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปจับมันเลยนะคะ ข้อที่ 2 ให้จดรายรับรายจ่ายนะคะ ข้อที่ 3 ให้ทุกคนเก็บเหรียญนะคะ หรือเก็บแบงค์50ก็ได้นะคะ แล้วก็ให้งดการใช้บัตรเครดิตนะคะ น้อยลงค่ะนะคะทุกคน เพื่อจะทำให้เราไม่มีหนี้นั่นเองนะคะ ข้อต่อมาให้ทุกคนนะคะ ระมัดระวังในการใช้จ่าย เขาบอกว่าที่พี่นิดไปเรียนรู้มาเนาะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยนะคะ คิดก่อน 3 วันว่า ของสินค้าหรือตัวที่เราจะซื้อเนี่ย นะมันจำเป็นต่อเราไหม ถ้ามันเป็นสินค้าเป็นตัวที่ต้องมาฟุ่มเฟือย มันไม่สำคัญ กับเรา เราก็ไม่ต้องซื้อเหมือนค่ะ มีรถอยู่แล้วคันหนึ่งก็ถ้ารวยก็ซื้อได้หลายคัน แต่ถ้าเราไม่ได้มีเขาเราก็ไม่ต้องไปซื้อมาอวด หรือบางทีเรากินได้ตามทั่วไปก็กินไม่ต้องกินหรู หรือบางทีที่จะทำให้เรามีเงินมากขึ้นนะคะ จะมาบอกนอกเหนือจากเคล็ดการออมมันไม่ทำให้เรารวยหรอก แต่มันทำให้เรามีวินัย ในการเก็บออมเพื่อจะทำให้เรานำเงินมานั้นมาใช้ได้ในยามที่เรา ไม่มีเงินจะใช้นะคะ มันดีกว่ากันกว่าการที่เราไม่เก็บ อีกอย่างหนึ่งนะคะพี่อยากจะฝากไว้ ให้มองหาช่องทางหาเงินอีกช่องทางหนึ่งเพื่อจะทำให้เรามีเงินมากขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาสนับสนุนค่ะ พี่นิดยินดีรับใช้ลูกเพจลูก YouTube ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ